สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถขุดในตำนาน หรือว่าคุณปู่ซามูไรครับ 100% ปลุกขึ้นมาหน่อยปลุกขึ้นมาหน่อย นี่เป็น kobelco SK200-3 ครับ เอาดินมาโปะหน่อย มันแฉะครับนะก็เลยเอามาเคลียร์หน่อย มิตซูบิชิครับ CD31 6 สูบเทอร์โบ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปั๊มคาวาซากิ K3V 112 โอ้ อาจจะมีนิดนึงควัน ก็ต้องเร่งหน่อย เห็นว่าจะปล่อยแล้วนะ ไบเทค 80 roller 7 carrier 2พลังม้าก็น่าจะประมาณ145ครับนะ โอ้ช่วงล่างเนี่ยเต็มเนี่ยเฟรมไม่มีผุครับ บูมอาร์มไม่มีปะนะ เอา จัดเต็มปุ้มเลย เดี๋ยวเอาไป ทำทางหน่อย มันแฉะครับ อ๋อเดินไปเดินมาอยู่นี่แหละ โอ้ปีหนึ่งก็ทำเงินหลายแสนเหมือนกันครับนะ โอ้ใบแท็กยังหนาปึ๊กครับ บูทไม่มีแตก กำเนิดเกิดที่ญี่ปุ่น 100% ครับรถขุดขนาด 20 ตัน <laughs> พอไหม สงสัยจะเอาอีกทีหนึ่ง K3V ครับ K3V 112 ส่วนทรงองเอวก็ดูหล่อครับนะ Mark 3 เวลาเดินจะดังหน่อย เหล็กเจอเหล็กครับ ว่าเครื่องยนต์นั้นสวยมากครับนะ นี่ก็ ปกติป๋าแกไม่ค่อยขับนะครับเดี๋ยว นะครับ ก็เอานิ่มๆหน่อย ล้วงไปใส่ ทำทางครับ ให้มัน มีน้ำ ตัวเดินใหญ่ครับนะ แอร์เย็นไฟฟ้าตัดครับ เพราะว่าแกมีซูเปอร์เอ็กซ์ด้วย แต่ว่าคันนี้อาจจะ คันนี้ก็ทำงานชั่วโมงครับนะ ทำงานตลอดอยู่ นี่เก็บอยู่หมัดแล้วนะ เก็บตกอยู่หมัดแล้ว เอาไปที่ใช้งานได้เลย สนใจ 0982723752 พุงกีห้าฟันครับ เอ้ย พุงกีใหม่นี่เนี่ย ลืม พุงกียังใหม่อยู่ครับนะ ยังหนาปึกอยู่ พอไหม สงสัยจะเอาอีกครับ แท็ก 80 ปกติแล้วสีเหลืองครับ มาร์ค 3 นะ มาร์ค 2 ก็ SK 907 ครับ ผมหมอบแล้วครับ เสร็จแล้ว จอดแล้ว 0982723752 ครับ มิตซูบิชิ 6D31 เนี่ย รถผ่อนนี่กระหึ่มแล้วนะ สนใจทักมาได้ครับ ปล่อยได้ปล่อย ปล่อยไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ไว้ใช้เขาว่างั้นนะ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ